ข้อความต่างมิติวันนี้ก็เป็นเรื่องของ Saint Germain นะที่มาอัปเดตสถานการณ์ของโลก สาม ดี ของเราในวันนี้ ก็จะมีส่วนที่หนึ่งเนี่ย Saint Germain เนี่ยเขาก็มาแนะนำตัวว่า ฉันนะก็คือ Saint Germain ฉันก็ยินดีที่จะพูดคุยกับคุณในวันนี้เกี่ยวกับบางแง่มุมที่เกี่ยวข้องกับความเป็นจริงของคุณ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มากมายกำลังมาถึงโลกของคุณในอนาคตเนี่ยมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ว่ามนุษย์เนี่ยทำงานทางจิตวิญญาณอาจเป็นผลมาจากพระเจ้าซึ่งตอนนี้ก็รับผิดชอบกระบวนการขึ้นสู่สวรรค์แล้วก็ส่งความถี่สูงอ่ะเพื่อล้างแง่ลบแล้วก็ล้างแง่ลบทั้งหมด แล้วก็มีการกระทำที่ไม่ดีทั้งหมดอ่ะที่ทำโดยความมืด โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้นำรัฐบาลมืดทั้งหมดอ่ะทั่วโลกก็จะถูกเปิดเผย หากคุณยังคิดว่ามหาเศรษฐีประธานาธิบดีแล้วก็นักการเมืองคนอื่นๆน่ะจะช่วยคุณแล้วก็นำความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ความสงบสุขมาสู่ชีวิตของคุณ คุณน่ะเข้าใจผิดแล้วล่ะแล้วก็จะผิดหวังเสมอเลยพวกเขาเกือบทั้งหมดไม่ได้อยู่ข้างคุณพวกเขาแค่พยายามทำตามวาระที่เห็นแก่ตัวเพื่อผลประโยชน์ของพวกเขาไม่ใช่เพื่อมนุษยชาติ โปรดอย่ามองหาผู้ที่เขา จะมาดูแลคุณนะเพราะคุณน่ะคือผู้ที่จะมาช่วยให้รอดและคุณก็มีพลังภายในตัวคุณน่ะที่จะทำในสิ่งที่คุณต้องการ มีเจ้าหน้าที่รัฐบาลเชิงรบทั้งหมดอ่ะก็ไม่ได้กังวลอะไรเลยเกี่ยวกับประชาชนแล้วก็ความต้องการของพวกเขาเลย ไม่เช่นนั้นคุณก็จะไม่เคยเห็นเด็กจรจัดหรือเด็กหิวโหย เราก็ตระหนักดีว่าอารยธรรมมนุษย์น่ะกังวลเกี่ยวกับการอยู่รอดของพวกเขาในสามมิติ ความมืดจะถูกกำจัดอย่างสมบูรณ์ด้วยพลังงานสูงซึ่งพวกเขาก็ไม่สามารถทนต่อแสงได้ เนื่องจากมันเผาพวกเขาแล้วก็ทำให้พวกเขาว่าเจ็บปวด แผนเกี่ยวกับกระบวนการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นบนโลกของคุณน่ะถูกสร้างขึ้นเมื่อหลายปีก่อน เท่าที่คุณเห็นพวกเขาก็ไม่เคยบรรลุผลเลยทำไมนะหรือ คือมนุษย์เขาต้องการให้สิ่งต่างๆเปลี่ยนไปแทนที่จะทำงานด้วยตัวเอง พวกเขาแค่สร้างเรื่องราวมากมายแล้วก็ยังคงทำเช่นนั้นต่อไป มนุษย์กำลังรอให้คนอื่นเข้ามาแล้วก็เริ่มดำเนินการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ น่าเสียดายที่บางคนเขาพยายามจะถูกกำจัดเนื่องจากพวกเขาไม่ได้รับการสนับสนุนจากประชากรมนุษย์มากนัก แผนการเหล่านี้เมื่อเวลาผ่านไปมันจะกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าทฤษฎีสมคบคิด แม้กระทั่งตอนนี้จินตนาการของผู้คนบนโลกก็ยังคงดำเนินต่อไปโดยการวิเคราะห์แต่ละเหตุการณ์โดยดูจากเสื้อผ้า วิธีการแต่งตัวของบุคคลนั้นคาดว่าจะเห็นสัญญาณหรือตัวเลขบางอย่าง โดยพื้นฐานแล้วก็เห็นบางสิ่งที่มันไม่มีอยู่จริง โปรดอย่ามองหาพวกเขา เนื่องจากพวกเขาอะมาในระดับจิตวิญญาณเท่านั้นไม่ใช่ในในระดับมนุษย์ คุณไม่สามารถชนะความมืดได้ด้วยดาบเพียงอย่างเดียว เนื่องจากเป็นอาวุธสามมิติ มันต้องมากกว่านั้น สามารถทำได้ในระดับการสั่นสะเทือนที่สูงขึ้นเท่านั้น เพื่อให้ได้ชัยชนะที่สมบูรณ์และก็ครั้งสุดท้ายต่อความมืดโดยการขยายตัวเองในระดับจิตวิญญาณ ไม่ใช่ในระดับกายภาพ กายภาพของมนุษย์ไม่ได้แสดงถึงภัยคุกคามที่แท้จริงต่อ negative ones เพียงยกตัวเองให้อยู่เหนือการสั่นสะเทือนต่ำของ สาม ดี คุณสามารถชนะสงครามระหว่างความมืดและก็แสงสว่างได้ โอกาสในการชนะในระดับสามมิติ ก็โดยการเปลี่ยนกฎโลก การลงนามในสนธิสัญญาสันติภาพ แล้วก็ส่งความช่วยเหลือไปยังประเทศที่ต้องการ ไม่เพียงพออีกต่อไป ความมืดเขาได้แพร่เชื้อเนี่ยสู่มนุษย์อย่างลึกซึ้ง โดยการเปลี่ยนกระบวนการคิดของพวกเขาในทางลบ ล้างสมองพวกเขาหันหลังให้กันและกัน และอื่นๆอีก จนถึงจุดที่มีเพียงความก้าวหน้าทางจิตวิญญาณเท่านั้น ที่สามารถช่วยมนุษย์และก็ย้ายพวกเขาไปสู่มิติที่สูงขึ้นได้ นี่คือเหตุผลที่ ดี วาย Ascended Master Astra Command และก็ Galactic Light Forces มีส่วนร่วมในกระบวนการขึ้นสู่สวรรค์ของคุณ โดยระมัดระวังอย่างมาก แล้วก็จะไม่รบกวนการเติบโตของคุณน่ะในฐานะเผ่าพันธุ์มนุษย์ มีกฎหมายสากลที่พวกเราไม่สามารถละเมิดได้โดยการแทรกแซงมากเกินไป เราใช้เวลามากในการพูดคุยเกี่ยวกับวิธีการเร่งการเปลี่ยนแปลงของคุณ หากคุณคิดว่าเงินสามารถช่วยโลกของคุณได้ คุณคิดผิด จนกว่าระบบเงินจะมีอยู่บนโลกของคุณ มนุษย์ไม่สามารถย้ายเข้าสู่ไฟดี ที่ซึ่งเงินไม่มีอยู่จริง เนื่องจากมันแสดงถึงความเป็นจริงที่มีการสั่นสะเทือนต่ำ อันนี้ก็คือเกี่ยวกับวิจารณญาณของแต่ละบุคคล เพราะว่าเงินมันบางทีไปช่วยในการดำรงอยู่ก็มี ถ้าคุณเอาไปใช้ในทางที่เป็นประโยชน์ คือว่ามนุษยชาติต้องตัดสินใจในไม่ช้าว่าต้องการใช้ชีวิตอย่างไรในฐานะทาสหรือกลายเป็นสิ่งที่มีชีวิตแห่งแสงที่รู้แจ้งหลายมิติ มีอิสระและก็เคลื่อนที่ไปรอบๆจักรวาล มีเหตุการณ์ผิดปกติเกิดขึ้นนะบนดาวเคราะห์ของคุณ นอกจากชายฝั่งดานาพอยต์ในแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา มีฝูงปลาปลาโลมาเนี่ยประมาณ ห้าพัน ตัว ก็กำลังว่ายน้ำด้วยกันน่ะในการเข้าไปเหยียบย่ำในมหาสมุทรเนี่ย แล้วทำไมสิ่งนี้มันเกิดขึ้นน่ะ มันไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับพวกเขาอ่ะที่วิ่งหนีนักล่าฉลามตัวใหญ่ หรือว่าวาฬเพชฌฆาต สัตว์และสิ่งมีชีวิตในทะเลในโลกของคุณน่ะมันจะมีความอ่อนไหวต่อการเปลี่ยนแปลงของแม่กายา มากกว่ามนุษย์น่ะที่พวกเขาอะรู้สึกได้เมื่ออันตรายกำลังมาถึง โลมาเหล่านี้เขาปรากฏตัวในกลุ่มใหญ่ในพื้นที่นั้น มันมีเหตุผลด้วยสองประการก็คือคนแรกที่มอบให้กับผู้คนน่ะในแคลิฟอร์เนียที่เห็นพวกเขาเตือนว่ามันจะมีบางอย่างเชิงลบเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ ปลาโลมาก็กำลังส่งข้อความพลังจิตไปยังมนุษย์แต่น่าเสียดายที่พวกเขาอ่ะไม่ได้รับมันแล้วก็ไม่ได้ตื่นตระหนกกับโลมาจำนวนมากที่ว่ายน้ำด้วยกัน มนุษย์เพิ่งเห็นมัน เป็นเหตุการณ์ที่สนุกที่จะดูและก็บันทึกไว้เหตุการณ์ของปลาโลมาเนี่ยเกิดขึ้นน่ะก่อนที่อาวุธเลเซอร์จะถูกใช้ในลอสแอนเจลิส เหตุผลที่สองก็คือว่าโลมาประมาณ ห้าพัน ตัวเนี่ยเขากำลังว่ายน้ำอยู่ในลักษณะที่เข้าไปในมหาสมุทรเนี่ยขณะที่พวกมันน่ะกำลังกำลังย้ายไปยัง สถานที่อื่นจากแคลิฟอร์เนียที่ซึ่งน้ำอุ่นกว่า แล้วก็มีปลาให้พวกมันกินมากขึ้นแล้วน้ำในมหาสมุทรในชายฝั่งตะวันตกของอเมริกามันจะเริ่มเย็นลง ฉันนะจะจบข้อความนี้ด้วยคำพูดเหล่านี้คือมีเพียงคุณเท่านั้นที่สามารถทำการเปลี่ยนแปลงที่คุณต้องการได้ ไม่ใช่รัฐบาลของคุณที่รายล้อมไปด้วยมนุษย์ที่ร่ำรวยและก็มืดมนซึ่งไม่สนใจมนุษยชาติและกังวลเพียงว่าจะใช้เงินของพวกเขากับตัวเองอย่างไร โดยการซื้อของฟุ่มเฟือยและใช้ชีวิตที่เห็นแก่ตัว โปรดรับพรและก็ความรักสูงสุดของฉัน คุณคือแสงสว่างไม่ใช่วิญญาณที่มืดที่รับผิดชอบ ก็มาต่อตอนที่สอง ของ Saint Germain ถึงที่รักเนี่ยวันนี้ฉันก็จะมาเล่าเรื่องความจริงต่อมนุษยชาติต่อไป และฉันก็ตระหนักดีว่าพวกคุณทุกคนน่ะแค่อยากได้ยิน สิ่งที่ดีแล้วก็เป็นบวกจนกว่าความเป็นจริงของคุณน่ะจะเปลี่ยนไป เราก็จำเป็นต้องเปิดเผยความจริงที่ซ่อนอยู่ต่อสาธารณชน มิฉะนั้นก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงและคุณกับมนุษยชาติที่เหลือก็จะอยู่ในความเป็นจริงของการสั่นสะเทือนสามมิติที่ต่ำตอนนี้ฉันก็จะมาเปิดเผยความจริงบางอย่างเกี่ยวกับระบบการเงินของคุณ เดิมทีอ่ะเมื่ออนัน อนูนากีนะเขาสร้างมนุษย์มิติที่ห้าเนี่ย คุณก็ไม่มีระบบเงินใดๆหลังจากที่มนุษย์มิติสูงอนุญาตให้อารยธรรมกาแล็กซี่เนี่ยมืดลงอ่ะก็คือมืดเขาก็มาลงจอดบนโลกสามมิติเนี้ยจากนั้นอารยธรรมมนุษย์เนี่ยก็ถูกจับแล้วก็เป็นทาส ในที่สุดความมืดก็สร้างเงินขึ้นมา ระบบการเงินทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับข้อจำกัดแล้วก็ การที่ ต้องมีการจำกัดประชากรไว้เพื่อควบคุมประชากรเนี่ยก็เพื่อให้แน่ใจว่ามันนะไม่เพียงพอสำหรับมนุษยชาติ ปริมาณเงินส่วนใหญ่ก็ไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของประชากรมนุษย์ สามเปอร์เซ็นต์ แต่เป็นเจ้าของกระแสเงินส่วนใหญ่เนี่ย ส่วนใหญ่ก็กำลังรับใช้ความมืด มันจะมีกฎที่ถูกสร้างขึ้นน่ะโดยเจตนาในระบบการเงินน่ะก็เพื่อสร้างการขาดแคลนแล้วก็อุปทานเงินสดไม่เพียงพอสำหรับทุกคนน่ะที่มีอัตราเงินเฟ้อที่แตกต่างกัน เวอร์ชั่นหลักของเงินเฟ้อน่ะก็คือว่าหากมีเงินมากเกินไปในประเทศมันจะมีค่าน้อยกว่า คือค่ามันจะต่ำลงแล้วสกุลเงินของคุณก็ควรได้รับการสนับสนุนจากทองคำแล้วก็แร่ธาตุมานานแล้ว ซึ่งแตกต่างจากดอลลาร์ที่ใช้อ่ะเป็นสกุลเงินสำรองหลักในโลกของคุณอ่ะที่ได้รับการสนับสนุนจากหนี้ผู้ควบคุมเชิงลบเนี่ย เขาก็ พิมพ์เงินออกมาโดยไม่มีมาตรฐานทองคำ รองรับเนี่ยก็ทำให้แบบเงินนั้นไม่ได้มีค่าอะไรเลย เขาก็จะมาผลิตเงินได้มากมายเนี่ยแล้วพวกเขาก็ใช้มันนะเป็นอาวุธต่อต้านประเทศใดๆอ่ะ ที่เขาไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของพวกเขาก็โดยการแช่แข็ง แล้วก็ขโมยทรัพย์สินของพวกเขาแล้วก็คว่ำบาตร เช่นเดียวกับที่พวกเขาทำกับรัสเซียพวกเขาแช่แข็งแล้วก็ขโมยเงินแล้วก็ทรัพย์สินของรัสเซียเนี่ยมูลค่า สามแสนสามหมื่นพัน ล้านดอลลาร์เนื่องจากสงครามยูเครนนี่แหละซึ่ง Dark Entity เนี่ยบังคับให้รัสเซีย สูญเสียเงินนี้ มันน่าเศร้าที่มนุษย์ส่วนใหญ่เขาตกหลุมรักของคำโกหกครั้งใหญ่อะและก็ยังคงเชื่อว่ามันมาจากความมืด ปูตินเขาบอกว่าปูตินเป็นเผด็จการที่ชั่วร้ายและก็เซเลนสกี้เป็นฮีโร่สำหรับประชาธิปไตย มันตรงกันข้ามเลยที่เขาพูดมาเนี่ยโดยสิ้นเชิงประธานาธิบดีปูตินแห่งรัสเซียเป็นผู้นำเพียงคนเดียวในขณะนี้บนโลกใบนี้ที่รับใช้แสงสว่างจริงๆ และผู้นำที่เหลือทั่วโลกรับใช้ความชั่วร้ายของเซเลนสกี้ผู้นำของยูเครน ที่มีระบอบนาซีในประเทศของเขาหรือพวกเขารับใช้ตัวเอง นอกจากนี้ดาร์กนาโตและรัฐบาลอเมริกันยังคว่ำบาตรรัสเซียเป็นจำนวนมาก การคว่ำบาตรรัสเซียผลักดันให้ประธานาธิบดีปูตินเปิดตัวบริกอย่างจริงจัง เพื่อสร้างสกุลเงินใหม่ที่ได้รับการสนับสนุนจากทองคำและแร่ธาตุ ด้วยระบบใหม่ที่ห่างไกลจากดอลลาร์ซึ่งจะไม่ถูกใช้เป็นอาวุธต่อต้านประเทศอื่นและประชากร น่าเสียดายที่สหรัฐอเมริกายังคงใช้เงินดอลลาร์ของพวกเขาเป็นอาวุธต่อต้าน ต่อต้านโลก ที่ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของพวกเขา แล้วก็ไม่มีอะไรจะเปลี่ยนแปลงกับฝ่ายบริหารใหม่ เมื่อเร็วๆนี้ประธานาธิบดีทรัมป์เขาก็ได้คุกคามประเทศบริกส์ ด้วยภาษีศุลกากร ร้อยเปอร์เซ็นต์ หากพวกเขาพยายามแทนที่ดอลลาร์ เขาก็ยังขู่ว่าภาษีศุลกากร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะสำหรับแคนาดาและก็เม็กซิโก สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการนำเข้าของจีน แล้วก็ความเป็นไปได้ของภาษีศุลกากร สำหรับสหภาพยุโรป ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ยังวิพากษ์วิจารณ์ประธานาธิบดีเวลาดิมีร์ปูติน โดยกล่าวว่าเขากำลังทำลายรัสเซีย และเศรษฐกิจของประเทศอ่ะที่ทำไม่ดี ไม่มีสิ่งใดที่เป็นความจริงอ่ะทรัมป์เขาก็ยัง ขู่ปูตินด้วยภาษี ภาษีศุลกากร และก็การคว่ำบาตรเพิ่มเติมต่อรัสเซีย หากเขาไม่ยุติสงครามในยูเครน ประธานาธิบดีปูตินเขาก็เพิ่งแสดงความยินดีกับเขาที่ชนะการเลือกตั้ง และเขาก็เปิดใจที่จะพูดคุยกับเขาเกี่ยวกับยูเครน และก็อาวุธนิวเคลียร์ ในลักษณะที่เหมาะสมกับรัสเซีย รัฐบาลอเมริกันก็ยังคงประพฤติตนในลักษณะเดียวกันต่อไป เมื่อดาร์กวันเขารับผิดชอบโดยการกลั่นแกล้งแล้วก็ผลักดันเจตจำนงของพวกเขาอ่ะไปยังประเทศอื่นๆทั่วโลก โดนัลด์ทรัมป์ก็ต้องการให้กรีนแลนด์เป็นส่วนหนึ่งของสหรัฐอเมริกา เนื่องจากจะดีต่อความมั่นคงของชาติของประเทศ เนื่องจากจีนและก็รัสเซียเขากำลังมีความก้าวหน้าอย่างมากในภูมิภาคอาร์กติก เขาก็มองว่าสองประเทศนั้นเป็นศัตรูของอเมริกา ทรัมป์ก็ต้องการซื้อหรือใช้กำลังทหารนะเพื่อรับกรีนแลนด์ ชาวกรีนแลนด์เขาก็ไม่สนใจที่จะเป็นส่วนหนึ่งของสหรัฐอเมริกา และเดนมาร์กเขาก็ไม่สนใจที่จะสละดินแดน เขาคุยโทรศัพท์กับนายกรัฐมนตรีเดนมาร์กเกี่ยวกับการควบคุมกรีนแลนด์ เธอก็บอกว่าเกาะนี้ไม่ได้ขาย ดังนั้นนะเขาก็ ขู่เดนมาร์กด้วยภาษีศุลกากร ประธานาธิบดีทรัมป์เขาต้องการให้คลองปานามา กลับมาอยู่ในมือของอเมริกา และเขาก็ยินดีที่จะใช้กำลังทหารนะเพื่อรับ เนื่องจากเขารู้สึกว่าปานามากำลังเรียกเก็บเงินมากเกินไป สำหรับเรืออเมริกันนะที่จะใช้คลองนั้น และก็กล่าวหาว่าจีนนะควบคุมคลองปานามา มันไม่เป็นความจริง ทุกประเทศจ่ายค่าธรรมเนียมเท่ากันในการใช้ทางน้ำ แล้วก็แม้แต่จีนน่ะก็บอกว่า คลองปานามาเป็นของปานามา แล้วโดนัลด์ทรัมป์ก็ยังต้องการให้แคนาดาเป็นรัฐที่ ห้าสิบเอ็ด ของสหรัฐอเมริกา เนื่องจากเขารู้สึกว่าการขาดดุลการค้าระหว่างทั้งสองประเทศใหญ่เกินไป แคนาดาเขาก็นำเข้าสินค้าอเมริกันน่ะน้อยกว่าที่อเมริกานำเข้าสินค้าของแคนาดามาก ชาวแคนาดาเขาก็ไม่สนใจอ่ะที่จะเป็นส่วนหนึ่งของสหรัฐอเมริกา ในขณะนี้ ทรัมป์ก็กำลังทำการเปลี่ยนแปลงสาม การเปลี่ยนแปลงสามัญสำนึกในเชิงบวกเนี่ยในเปลี่ยนแปลงประชาชนของเขาอะในสหรัฐอเมริกา เนื่องจากเขารักประเทศของเขาแต่ก็ไม่มีอะไรอยู่นอกกฎสามมิติของความเป็นจริงนี้ เมื่อประธานาธิบดีทรัมป์ก็พูดว่า มาทำให้อเมริกายิ่งใหญ่อีกครั้งเขาก็หมายถึงว่าอเมริกาเท่านั้นไม่ใช่โลก จริงๆมันก็คือทั่วโลกนั่นแหละอย่างที่เขาบอกว่ายุคทองของอเมริกาอยู่ที่นี่แล้วโดนัลด์ทรัมป์เขาก็หยุดการระดมทุนเนี่ยสำหรับความช่วยเหลือจากต่างประเทศเป็นเวลาเก้าสิบวัน เงินทั้งหมดที่เดินทางจากสหรัฐอเมริกาไปยังประเทศต่างๆทั่วโลกจะหยุดลง ก็ยกเว้นอียิปต์และก็อิสราเอลซึ่งยังคงได้รับความช่วยเหลือด้านอาหาร ฉุกเฉินความช่วยเหลือทางทหารก็เนื่องจากพวกเขาเป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดของอเมริกา ประธานาธิบดีทรัมป์เขาก็เปลี่ยนชื่ออ่าวเม็กซิโกเป็นอ่าวอเมริกาแล้วก็โจไบเดนที่เขาไม่จริงอ่ะซึ่งรับใช้ความมืดนะในเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสี่อ่ะมันก็จากแรงกดดัน จากประชากรมนุษย์น่ะในประเทศต่างๆทั่วโลก ก็ได้ระงับการจัดส่งระเบิด สองพัน ปอนด์น่ะไปยังอิสราเอล มีกองทัพ ดาร์กอิสราเอลอ่ะเขาก็ทิ้งระเบิดหนักเหล่านี้ลงบนพลเรือนของปาเลสไตน์ เช่นบ้านอาคารอพาร์ตเมนต์โรงเรียนโรงพยาบาลและก็มัสยิด โดยพื้นฐานแล้วก็ทำลายโครงสร้างพื้นฐานสาธารณะทั้งหมดน่ะในฉนวนกาซาอย่างสมบูรณ์ทรัมป์เขาก็เพิ่งยกเลิกการตัดสินใจของไบเดนเนี่ยตอนนี้อิสราเอลก็จะได้รับการจัดส่งระเบิด สองพัน ปอนด์จากสหรัฐอเมริกาอีกครั้ง เขายังแนะนำให้ย้ายชาวปาเลสไตน์ สองจุดหนึ่ง ล้านคนน่ะจากฉนวนกาซาไปยังจอร์แดน อียิปต์แล้วก็ประเทศอาหรับ อื่นๆนี่ก็คือสิ่งที่รัฐบาลมืดของอิสราเอลอ่ะเขาต้องการเนี่ยเพื่อขับไล่ชาวปาเลสไตน์ทั้งหมดออกจากดินแดนนั้นแล้วเขาก็ยึดยึดดินแดนของพวกเขาไปเอง นี่มันก็เป็นเหตุผลหลักที่กองทัพ ไอ ดี เอฟ เชิงลบอ่ะเขาได้ทำลายเกือบทุกอย่างในฉนวนกาซา สมองแล้วก็ระบบการเงินนะสำหรับ Negative One เนี่ยเขาก็มีฐานแล้วก็ดำเนินการเนี่ยจากสหรัฐอาณาจักร มนุษย์ส่วนใหญ่เขาไม่ทราบเรื่องนี้ว่าสหรัฐอเมริกายังคงเป็นของสหราชอาณาจักร แล้วก็เป็นอาณานิคมของอังกฤษอเมริกาก็ไม่เคยได้รับเอกราชจากสหราชอาณาจักรแล้วก็ยังคงจ่ายภาษีให้กับราชวงศ์มืดของอดีตจักรวรรดิอังกฤษ โดยพื้นฐานแล้วว่าชาวอเมริกันในปัจจุบันกำลังจ่ายภาษีให้กับอังกฤษ ไม่ใช่ให้กับสหรัฐอเมริกา อเมริกาเขาก็เป็นฐานหลักของ Negative Controllers และหลายคนก็อยู่ในประเทศแล้วก็ในรัฐบาล มันทำหน้าที่เป็นร่างกายแห่งความมืด เหตุใดจึงคิดว่าสหรัฐอเมริกาไม่ถูกโจมตีหรือรุกรานภายในประเทศ The Dark One จะไม่โจมตีตัวเอง และก็ฐานหลักของพวกเขาในยุโรป สวิตเซอร์แลนด์ เป็นศูนย์ปฏิบัติการสมองและก็เงินสำหรับวิญญาณเชิงลบ ประเทศในยุโรปส่วนใหญ่เขาก็จ่ายภาษีให้กับสวิตเซอร์แลนด์สำหรับ Dark Controller เนี่ย แล้วก็ฐานก็คือฝรั่งเศสในตะวันออกกลาง อิสราเอลก็เป็นศูนย์กลางการควบคุมและก็ฐานสำหรับ Entity เชิงลบ เนื่องจากทำให้ประเทศในตะวันออกกลางอ่ะอยู่ในความมืดมิด มาดูสภาพอากาศบนโลกของคุณนะ มันก็ยังคงมีพฤติกรรมที่แบบคาดเดาไม่ได้ มันซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการขึ้นสู่มิติที่ห้า คือเมื่อเร็วๆนี้ในไม่กี่รัฐในสหรัฐอเมริกา ซึ่งมักจะมีอากาศอบอุ่น แต่ก็กลับมีหิมะตกในสถานที่เหล่านั้นแทน ฟลอริดาซึ่งขึ้นชื่อเรื่องสภาพอากาศอบอุ่น แล้วก็ความชื้นเนี่ยตลอดทั้งปี มีพายุหิมะ รัฐเท็กซัสซึ่งมีสภาพอากาศที่ร้อนจัดเกือบตลอดทั้งปี ก็ยังได้รับพายุหิมะในเมืองต่างๆ เช่น กาเวลสตัน และก็ฮูสตัน โปรดอ่าน แล้วก็โปรดฟังข้อความของฉันเนี่ย ส่วนนี้อย่างละเอียด แล้วก็ข้อมูลทั้งหมดเนี้ยก็จะได้รับเพื่อประโยชน์ของคุณเท่านั้น อย่างที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆ รอบๆความเป็นจริงของคุณ แล้วก็ไม่ใช่สิ่งที่แหล่งสื่อเท็จกำลังพรรณนา นอกจากนี้เกี่ยวกับทรัมป์เนี่ย ฉันต้องการอธิบายให้ทุกคนฟังว่าเขาไม่ได้ตื่นอย่างที่คุณคิด เขาจะเปลี่ยนแปลงแล้วก็ปรับปรุงอเมริกา ก็คือทรัมป์เขาก็ต้องแสดงตัวเป็นอยู่ทั้งสองฝ่ายอ่ะ ก็คือเหยียบทั้งบางครั้งก็ทำตัวเป็นสีเทาบ้าง เป็นแสงสว่างบ้าง จริงๆทำเขาเป็นแสงสว่าง คือเนื่องจากเป็นประเทศของเขาอ่ะ แต่ไม่ใช่โลก เว้นแต่เขาจะตื่นอ่ะ โดนัลด์ทรัมป์ก็จะทำทุกอย่างในระดับมนุษย์เท่านั้น ในสิ่งที่สมเหตุสมผลสำหรับเขา จริงๆเขาทำเพื่อมนุษยชาติ แต่ว่าเราก็แล้วแต่ channel แล้วแต่สื่อนะ ก็ให้เราใช้พิจารณาและญาณอยู่ หรือว่าศึกษาด้วยตัวเองอย่างแท้จริงว่าทรัมป์เขาเป็นคนดีแค่ไหน ก็คือมันมีเพียงสหรัฐอเมริกาเท่านั้นน่ะ ที่จะได้รับประโยชน์จากการปรากฏตัวแล้วก็ความสามารถของเขาอ่ะในการปรับปรุงชีวิตของชาวอเมริกันน่ะ ก็ดูว่าเขาทำกี่อย่างในสัปดาห์แรกของตำแหน่ง ประธานาธิบดีเนี่ย หากประธานาธิบดีทรัมป์เขารับใช้แล้วก็เป็นตัวแทนของแสงสว่างจริงๆเนี่ย เป็นตัวแทนของแสงสว่างเนี่ย ตอนนี้เขาคงจะประกาศระบบการเงินใหม่ เม็ดเบส การเปิดเผยกาแล็กซี่และอื่นๆสำหรับโลก ซึ่งจะเร่งกระบวนการขึ้นสู่สวรรค์สำหรับอารยธรรมมนุษย์ไฟดี ซึ่งตอนนี้ทรัมป์ก็กำลังทำอยู่จริงๆ เราได้ให้ความสนใจหลายครั้งแล้ว ก็อย่าไปติดตามข้อมูลเท็จนะ แล้วก็ใช้วิจารณญาณของจิตวิญญาณของคุณ ไม่ใช่ความคิดของคุณ มิฉะนั้นคุณก็อาจผิดหวังกับทรัมป์หรือใครก็ตาม หากพวกเขาไม่ส่งมอบสิ่งที่คุณคาดหวังจากพวกเขา ดี วาย พระเจ้าก็มีแผนของเธอเองว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะเกิดขึ้นอย่างไร และมันก็จะส่งมอบอย่างไร ผ่านใคร มีเพียง ดี วาย เท่านั้นที่รู้ และเธอก็จะไม่เปิดเผยมัน จนกว่าจะถึงเวลาที่เหมาะสม สำหรับประชากรมนุษย์ที่จะรู้ ได้โปรดหยุดการคาดเดาสิ่งต่างๆ เพียงแค่ทำตามกระแสของจักรวาลโดยไม่มีความคาดหวังใดๆ ปล่อยวางสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นเอง อย่าไปเครียดกับการรอคอย แล้ว Saint Germain ก็จะกำลังส่งพรและก็ความรักสูงสุดของฉันไปยังมนุษย์ทุกคนบนแม่ไกย่า ก็ขอขอบคุณเอกอัครราชทูตแห่งกองกำลังแสงกาเล็กซี่ ให้ทุกท่านอยู่ในแสงสว่างและก็ความจริงจากเรา Saint Germain ก็ให้ทุกคนฟังด้วย ความ คิดเห็นตัวตนภายใน connect เชื่อมต่อนะคะ กับตัวตนที่แท้จริง แล้วก็พิจารณาดูว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ จะมีความจริงเกิดขึ้นมากแค่ไหน แต่ว่ามันก็ใกล้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขในเทคโนโล เทคโนโลยีใหม่นะคะ ให้มีความสุขกับโลกใหม่ที่มาช่วยกันสร้างสรรค์ความดีงามเข้าสู่ยุคทอง ของมวลมนุษยชาติ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ